สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีมาพบพี่ พี่อะไรครับ
พี่ ตันทรครับ
เอ็มค่ะจันทร
พี่จันทร
เป็นหมอนวดอยู่ที่โคกสำโรงหมอตาบอด <laughs> อ่า
อ่าหมอตาบอดนะครับ อันนี้พี่
วิไลวันค่ะ
ฮะ
ค่ะ
มองไม่เห็นเหมือนกัน
มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมอาจจะว่าเอ๊ะผมมานวดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ <laughs> คือเอาหลังคาผนังกันร้อนปิงปองมาให้พี่เขาได้จับได้คำเพราะว่าเขาฟังผมในคลิป YouTube เนี่ยเป็นร้อยๆคลิปแล้วเขาเลยสนใจและเชื่อว่ามันกันร้อนและประหยัดเย็นจริง อันนี้เป็นเครื่องบ่งสะท้อนว่าคนมองไม่เห็นได้แต่ฟังอย่างเดียวเขาทำไมคิดได้คิดเป็น ถามกลับว่าคนที่มองเห็นทำไมถึง คิดไม่ได้และมองไม่เห็น นี่ครับตาดีมองเห็นแล้วนะเออตาไม่ดีด้านเห็นเนี่ย <laughs> อ้าวเชิญคุณพี่ได้สัมผัส คำเลยผมจะใส่เสาด้านรูปเขียนรูปตัดด้านข้างให้เฮียเขา
อ๋อด้านข้าง
จับอ่าอันนี้รูปตัดด้านข้างแล้วนะเสาถึงเสานะ เสาถึงเสาเสาถึงเสา
ด้านข้างเล็บ
เออเข้าใจด้านข้างก็เข้าใจ
เดินข้าง
ด้านข้างนะรูป
มันจะเห็นมุมหลังคา
อ่า ทีนี้หลังคา
อ่า
อ่า
อ่าจะเห็นมุมหลังคา
อ่า
เข้าใจอยู่
เอาเสาหลัก
มันก็จะมีแค่สี่เสาใช่ไหมล่ะ
เออถ้าถ้าด้านข้างอย่างนี้มันจะมีทั้งหมด
เอาเอา
หนึ่งสองสามสี่เสา
เออสี่เสาด้านข้างมันต้องมีสี่เสา จะมีมากกว่านี้ไม่ได้
เห็นไหมคนตาดีแม่งพูดผิดเรื่อยเลย <laughs> ไอ้คนตาไม่ดีพูดถูกเป๊ะเลยโอ้ยกูเนาะกูกู กูไปไหนแล้วเนี่ยเฮีย เอาแล้ว เจ้าเขาบอกว่าสี่เสาตั้งนานแล้วกูยังไม่
คุณนึกว่าแปดเสา
กูยัง
มันถ้าเกิดเอาจุดมันก็ต้องเอาปลายเสา มันก็จะจะเอียงถูกอันเนี้ยความสูง
อ่ะจะได้ไล่แหละ
เออถ้า
เอาตอนนี้ไล่แล้วนะ
วางต้นเสากับปลายเสาเอ้ย
อ่าอ่าตอนนี้อ้าว
ไล่หลัน
โคน
คำดู
ไล่หลัน
กับต้น โคนกับปลายถ้าเกิดอันนั้นนะ
ว่า เขาวาดถูกไหมอ้าวลองทำ
อ่า
อันนี้เขาเอาเอาดินไว้ตรงไหนบ้างอะไว้กุไว้ก้นไอ้ไว้
อ่าตามเสา
อันอันไอ้แถวล่าง
แถวล่างนั่น
อันนี้แถวล่าง
อันนี้พื้นพื้นพื้น
พื้น
แถวพื้นพื้น
มันไปทางไหนอะทางนี้ใช่ไหม
ไปทางยาวไปทางนู้น
เออทางทางขวาขวามือขวาขวาก็ซ้ายจากจุดกลางขวาก็ไปซ้าย
นี่อันนี้
ฮะ
อันนี้
อันนี้ตุ่มแรก อันนี้ตุ่มแรก
เดี๋ยว
อ่า
อันนี้ตุ่มแรก
ไล่ไปนู่น
อ๋อ
เออนั่นนั่นพื้น
เออ อ่า
อ่านี่พื้นระดับพื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวยังงงอยู่
พื้น
อ่าไอ้นั่น
อันนั้นหลังคา
อันนี้หลังคา
นั่น
อ่า
อ่า
เอาไล่ไล่ว่าเขาไล่หลังไหม
อ๋อ อ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้หน้าบ้านใช่ไหมอันนี้หน้าบ้านเออ
อ่าถูกถูก
อ่าอันนี้ขึ้นมานี่แล้วมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยอันนี้หลังคาอันนี้ก็
อ่าแล้วสูงสูงขึ้นเรื่อย
slope ลง
อ่า
แล้วอันอันนี้ก็จะตรงไปนี่สามเสานี้
อยู่ในห้อง
อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้มันหลุดก่อนนะอันนี้ขั้นไออันนี้ยกพื้นมัน
เออ
อ่า
ก็ต้องตรงเนี้ยยกพื้นห้องนี้
ใช่ใช่
ใช่
ห้องนี้ก็พื้นถูกต้องเฮียเขาเฮียเข้าใจถูก
เออเสาเสาตรงนี้มันก็จะยาวที่สุดนะเสาที่
ถูก
ยาวที่สุดเออ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกเสาที่สุด
อ่าถ้าเกิดพูดตามที่ผมก็คิดไว้แล้วมันก็จะเนี่ย
ยาว
เข้าใจตรงกันแล้ว
สองเมตรสองเมตรอันนี้สองเมตร
อ่ะอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเข้า
อันนี้สามเมตรสิบเนี่ยเนี่ยเสาเนี่ยแต่วัดพื้นกับจากพื้นนะมันไม่ได้เผื่อฝังลงไปดินนะ
ไอไอไอเสากลางน่ะเสากลางสามเมตรสิบ
เสากลางเนี่ย สามเมตรไม่ใช่ไม่ใช่เสาเนี่ยเสาริมสุดท้ายเนี่ยสามเมตรสิบ
อ่าใช่ถูก
ประมาณเอาเอาวัดไม่ไม่ไม่เผื่อปักลงไปในดินนะเอออันนี้พูดถึงข้างบน
เซต เซตเซตจากพื้น
เออเซตจากพื้นแล้วอันนี้ก็เป็นสามเมตรเจ็ดสิบอันเสาต่อมาผมยกพื้นสะ
อ่า อ่าเดี๋ยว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 
ผมก็จะชี้ไม่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจดเดี๋ยวผมลืมอ่ะเฮียว่ามา
เนี่ยเสาสุดท้ายนะสามเมตรสิบ
สามสามเมตร
จากพื้นเออข้างหลังอ่ะ
สามเมตรสิบอ่ะ
อ่าแล้วไล่มาเป็น
ไล่มา
ไล่มาเป็นสามเมตรเจ็ดสิบ
โอ้โหเฮียรู้ได้ไงวะเนี่ย
รู้สิครับผมคำนวณมาแล้ว
อ่ะสามเมตรเจ็ด เออสามเมตรเจ็ดสิบ
แล้วต่อมาก็ลดลงมาหกสิบเซนเสานี้ก็เป็นสามเมตรสิบเท่าอันหลักหลัง
สามเมตรสิบ
อ่าสามเมตรสิบ แล้วข้างหน้านี่ก็เป็นสองเมตรเอ้สองเมตรห้าสิบ
อ๋อ ไอ้ข้างในนี่สองเมตรห้าสิบ
ครับ
อ้าวโอเค ตัวเลขเหล่านี้ เดี๋ยวผมไปเทียบสเกลเข้าคอมพิวเตอร์อีกทีนึง
ครับ
หลังจากผมกลับไปเย็นนี้ผมก็ไปเข้าสเกลให้
มัน อ่า
ถ้าถ้ามันไม่ผิดเพี้ยนอะไรมากเพราะผมก็ตามตามเฮียเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าว่าอันไหนมันกระโดดกระโดนโดอะไรมากมายผมก็จะทักท้วง
ครับอ่าได้
โอเคเพราะมันต้องเทียบสเกล
อันนี้อันนี้ผมเอาเอียงเอียงสิบอ่าเมตรละสิบห้าเซนแต่ถ้าเกิดมันเอียงน้อยก็เมตรละสิบเซนเสามันก็จะต่ำลงมาเสาพวกแต่มันไม่เหมาะเพราะว่าอันนี้ผมต้องยกพื้นมันต้องมันผมคำนวณก็ว่าพอดีแล้ว
มา อ้าวโอเคจบข่าวอ้าวงั้นรูปตัดรูป
ต้องยกพื้นหกสิบนะข้างหลัง
เมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อกี้นี่เรา ดูแปลนแล้วแล้วก็ดูรูปข้างแล้วเฮียเข้าใจแล้วนะแต่นี่ขั้นตอนต่อไปผมก็จะคิด บี โอ คิว แล้ว คิดวัสดุเท่าไหร่คิด
เหล็กจะต้องใช้ตรงไหนบ้างนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาโครง
อาจารย์อ่าเขาโครงเขาเขาเขาโครงเหล็ก
เสา เอออธิบายให้ฟังก็ดีขึ้นกัน
อ่าอ่าอ่าอธิบายโครงเหล็กแล้วนะ
อ่า
อ่าทีนี้ที่โครงเหล็ก
มีเสาแปดต้น
อ่ามีเสาแปดต้นแค่นั้นแหละอ่าเฮียจับเลย จับเฮียเฮียจับ
อ่า
อ่า โครงเหล็กเนี่ยก็ผมก็จะใส่แค่ ใส่แค่นี้นะใส่แค่วิ่งวิ่งหาเสาถึงเสาเสาถึงเสาเท่านั้นเอง
อ๋อเสาถึงเสาเสาถึงเสา
เออ
แล้วเวลาชายชายอย่างเบิกริมริมนี่ก็ยื่นออกมาใช่ไหมอ่ะ
อ่ายื่นออกมาถูก
ยื่นมารับกับ
กับกับกับหลังคา
ราคา อ่า
อ่าถูก อ่าอ่าเฮียมาทางนี้ทางนี้อ่าคำไปคำคำเลยให้หมด
อันนี้เป็นเป็นรูปอะไรรูปด้าน
อันนี้แปลน
ด้านเออเป็นเป็นเป็นด้านด้านพื้นใช่ไหม
อ่าพื้น
อ่าอันนี้เสาอ่าโอเค
เข้ามานั่งในเนี่ย
เออ
อ่า
อันนี้
เออร้อน
อืมอืม
มันร้อน
ลูก
อันนี้หนึ่งเสาเสาก็แป